เอาอะไร <coughs> พ่อจะดูข่าว นี่เขามาทำไมเรา พ่อจะดูข่าวเนี่ยพ่อจะดูหนัง ไหนดูดิพ่อจะดูหนังเนี่ยเดี๋ยวพ่อตีตูดเปี้ยๆเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมเข้ามาทำไม พ่อดูหนังก่อน ไม่เอาพ่อดูหนังก่อน เดี๋ยวพ่อจะดูหนังก่อนนะ จะเข้ามากวนพ่อทำไมเรา อาบน้ำแล้วเนี่ย อาบน้ำแล้วตัวหอมเนี่ยแหมอาบน้ำแล้วตัวหอมเลยนะเนี่ย ถ้าไม่อาบน้ำพ่อไม่ให้กอดนะเนี่ย พ่อจะดูหนังไงเอา จะมากวนพ่อได้ไหม โน่นน่ะพ่อจะดูหนังโน่นน่ะ เห็นไหมโน่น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 ดูหนังกับพ่อไหมโน่นโน่นน่ะโน่นน่ะเดี๋ยวเปี้ยตูดเดี๋ยวเปี้ยตูดเดี๋ยวเปี้ยตูดจะได้ มากวนพ่อทำไมล่ะฮะ โน่นน่ะดูหนังด้วย ดูหนังกับพ่อหน่อยนั่งลงนั่งลง กินกินกินนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลง นั่งลงคอยคอยคอยก่อน คอยดีๆพ่อจะดูหนัง กวนพ่อจังเลยเนี่ยพ่อดูหนังไม่ได้หรือไงฮะกวนพ่อจังเลยพ่อดูหนังไม่ได้ไง พ่อจะดูหนังก่อนพอแล้วเลิกเล่นได้แล้ว